ต้องตัดอันนี้เหรอพี่
นี่ไงฝาแท้งที่เราทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใช้ได้นะได้ระบายลมนะ ก็
ไอ้ตรงนั้นมันมืดอ่ะ <laughs> ทำไมไม่ไม่เปิดด้วย
อืม น้ำเยอะ ยังอยู่เยอะพี่บ่ายๆค่อยขึ้นมาดูดแล้วกันเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อน เสียดายน้ำให้พลผัดเช้าไปอาบน้ำกันก่อน บ่ายแหละวันนี้วันจันทร์คนทำงาน ฝาปิดแล้วแน่นหนาเนี่ย ดูดเลยทีเดียวล้างไป ปีละครั้งแท้งไม่ ตอนหน้าฝนมันไอ้นี่ไงน้ำประปามันเข้ามามันดำ แท้งมันก็เลยสกปรก เราก็ต้องล้าง น้ำประปาของกทมเข้ามาตอนนี้น้ำท่วมนะไง แท้งมันก็เลยสกปรก ต้องล้าง เออออกแล้วโหเอ้ย พุ่งเด้พุ่งเด้
แบบ
พุ่งเด้พุ่งเด้ โอ้โหแดงเลยอ่ะสกปรกมากเลยโอเค
อะไรเนี่ย ทำไม ทำไมมันไหลเบาจากกระดาษไม่นี่นะ
โอ้น้ำแดงเลย
อะไรอะไรตัน
เนี่ย เนาะอันแรงงอลงเลย ดีเลยปรับก็ให้ นั่นแน่เหมาะเลย เดี๋ยวไม่ออกอีก <laughs> โอเค น้ำไปเอามาล้างโอ้โหน้ำแดงแป๊ดเลยป๊าดเถอะ โอ้โหน้ำข้นจริงๆเลยสุดยอดเลยเดี๋ยวเปิดปั๊มน้ำให้มันขึ้นมาล้างใช่ เออเดี๋ยวเปิดปั๊มน้ำแป๊บนึงฝ่าเอามาล้าง พักๆล้างโอเคโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวผมไป โอ้โห สภาพ หืม โอเคโอเค โอ้โหน้ำเนี่ย เสียวเหอะ โอ้โหแบบล้างแบบอย่างดีอะ <laughs> ใส่แล้ว โอ้ เรียบร้อย ครับผมตายแล้วผิดอัน สายยางใช้ไม่ได้จะซื้อมามันหงิกหงิกงองอทำไงดีอ่ะโอ้ หมดสภาพเลย ไม่ได้แล้วน้ำ เดี๋ยวสักพักก็ อืมใสขึ้นมาแล้วขอบคุณมากครับในช่างทั้งหลาย สวยงาม ล้างดูดิน้ำแดงแป๊ดเลยนะ